สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เดี๋ยวมารีวิววันนี้นะครับ เป็นรุ่น Storm นะครับ เค เอ็กซ์ ของเรานะครับซีรีส์ เค เอ็กซ์ ของเราตอนนี้ขายดิบขายดีมากเลยนะครับ เดือนนี้นะครับ จะเป็นร้อยเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กนะฮะ รุ่น หกร้อย วัตต์นะครับ พัน วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย มาแล้วเปิดตัวแล้ว หนึ่พันหกร้อย กับ หนึ่พันแปดร้อย มาแล้วนะครับผมแล้วก็ สองพัน วัตต์ สองพันสี่ร้อย วัตต์ แล้วก็ สามพัน วัตต์ ขาดอย่างเดียว สี่พัน นะครับทำไม่ทันครับตอนนี้อะไรขาดแคลนอย่างหนักเลยนะครับ สี่พัน วัตต์ก็ใช้อะไรเยอะมากนะครับ ก็เลย มาไม่ทันไม่งั้นต้องมี สี่พัน อีกตัวนะครับถ้าใครดูแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ แต่ละเครื่องนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับรุ่นใหญ่ราคาเป็นยังไงกันบ้างของเราเปิดไส้ในให้ดูกันแบบนี้นะครับ อะไรแน่น ๆ ทุกตัวนะครับ แล้วก็ดูแลรับประกันฟรีตลอดชีพนะครับ รับประกันฟรีตลอดชีพนะครับ Storm นะครับ ตัวนี้เป็น Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนี่ครับหน้าดำอย่างนี้เลยนะครับ หน้าเทาดำนะฮะถ้าใครจำชื่อรุ่นไม่ได้เรียกยากนะครับว่า เค เอ็กซ์ นะฮะซีรีส์ เค เอ็กซ์ ก็เรียกเป็นหน้าเทาดำแล้วกัน Storm นะครับ บอกว่า power STOM นะครับ เค เอ็กซ์ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ ตัว หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ หกร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไปกับอธิบายรายละเอียดไปคร่าวๆนะครับ ค่อยๆฟังนะครับ ฟังไม่ทันก็ฟังใหม่หรือว่าโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่าง หรือว่าจะทักเพจ Facebook แคปหน้าจอเลยนะครับ ชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอหรือว่าโทรมาถามนะครับผมตัวนี้ เค เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ ตัวนี้ ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับหม้อแปลง หนึ่ง ลูกนะครับ คาปา สี่ ลูกนะครับ เฟนไบโพล่านะครับ หก คู่นะครับ สิบสอง ตัวนะครับ บอร์ดได้ สอง ชั้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้เลือกให้ดูด้านหลังนะ ด้านหลังจะเหมือนกันหมดนะฮะขาเข้าจะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ กับ phone นะครับ สัญญาณเข้านะครับ ก็เป็นลิงก์นะครับ ตัวนี้คือลิงก์ออกไปได้นะครับ ต่อได้อีกแท่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ออกลำโพงกันเป็นทั้ง Speakon แล้วก็แบบหมุน terminal ธรรมดานะครับ แบบหมุนธรรมดานะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยพัดลมสองตัวนะครับสำหรับรุ่นหกร้อยนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ห้าพันห้าร้อย เก็บเงินปลายทาง หรือใครจะโอนก็ ลดไปสามร้อยบาทนะครับ ลดสามร้อยลดสามร้อยนะครับ ห้าพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มา เค เอ็กซ์ พันนะ เค เอ็กซ์ พันตั้งแต่รุ่นพันขึ้นไปพัดลมจะสี่ตัวแล้วนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ พัดลมจะสี่ตัวนะครับ ตัวนี้บอร์ดได้สามชั้นนะครับผม ก็บอร์ดได้จะมีสอง สอง สองอย่างนะบางทีบอร์ดได้สามชั้นหมด เราก็ใช้บอร์ดใหญ่ใหญ่ อ่าได้ใหญ่นะครับ มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ความแรงพอๆกันนะ ตัวนี้ เอ็ม เอ็กซ์ พันนะครับ หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สิบ คู่นะครับ ยี่สิบ ตัวนะครับ สี่คาปา สี่ ลูกนะครับหม้อแปลงพัดลม สี่ ตัวนะ หกพันเก้าร้อย นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ใครโอน หกพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องแจ้งราคาโอนใหม่นะครับใครโอน หกพันเจ็ดร้อย นะครับใครเก็บปลายทาง หกพันเก้าร้อย นะครับใครมารับหน้าร้านก็อีกราคาหนึ่งนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับต่อมาเป็น อ่า เค เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้เก็บปลายทางอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับก็หม้อแปลงก็จะใหญ่มาจากรุ่นพันนะ capacitor ก็จะเยอะขึ้นจากสี่ก็จะเป็นหกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสิบสองคู่นะฮะยี่สิบสี่ตัวพัดลมซ้ายขวาสี่ตัวนะครับตัวนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เก็บปลายทางใครโอน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับลดไปสองร้อยบาทนะครับถ้าใครโอนนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วก็มารุ่นจาก หนึ่งพันสองร้อย นะครับกระโดดมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย เลยครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้ดูดีๆนะ หนึ่งพันหกร้อย กล่องจะหนากว่านะครับเพราะว่า หนึ่งพันหกร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมทำพิเศษเป็นหม้อสี่คอนะครับเป็นหม้อสี่คอนะครับตัวนี้แรงนะครับเป็นหม้อสี่คอนะครับเป็นหม้อสี่คอเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย เราใส่กล่องใหญ่ขึ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย นะครับสังเกตดีๆนะครับใส่กล่องใหญ่ขึ้นนะ กล่องก็จะใหญ่ขึ้นนะครับหนาขึ้นอันนี้ สอง ยู นะครับอันนี้ก็เป็น สอง ยู ครึ่งนะครับ สอง ยู ก็ประมาณสิบเซนนะ สอง ยู ครึ่งก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้าเซนนะครับประมาณนี้ หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย นะครับเก็บปลายทางนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเก็บปลายทางนะครับ เก้าพันห้าร้อย ครับผมเก็บปลายทางแล้วก็ใครโอนก็ เก้าพัน เก้าพันสามร้อย บาทนะครับใครโอนสำหรับพันหกพันหกก็เป็นหม้อแปลงสี่คอนะครับใหญ่กว่าคาปาสามลูกอ่ะหกลูกแล้วก็บอร์ดไร้เหมือนกันพัดลม ซ้ายขวาเหมือนกันพัดลมก็จะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ตามกล่องนะครับพัดลมหลังนะครับผม ต่อมารุ่นพันแปดนะครับพันแปดนะครับหมื่นห้าร้อยบาทนะครับรุ่นพันแปดหมื่นห้าร้อยบาทเก็บปลายทางได้นะครับหมื่นห้าร้อยบาทเก็บปลายทางได้นะครับนี่ครับรุ่นพันแปดของเราหมื่นห้าร้อยบาทนะครับหม้อแปลงสี่คอก็จะใหญ่กว่าตัวนั้นอีกนะครับจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ภายข้างในเราอยู่ประมาณนี้เลยนะครับหม้อ สี่คอนะครับผมพันแปดนะครับหมื่นห้าร้อยใครโอนก็ลดสามร้อยบาทนะครับใครรับหน้าร้านหนึ่งหมื่นบาทนะครับสำหรับพันแปดนะครับแล้วก็มารุ่น สองพัน สองพันสี่ สามพัน แล้วก็มี สี่พัน สี่พัน ยังมาไม่เสร็จนะครับรุ่น สองพัน นะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับนี่ครับหม้อแปลงสองลูกนะครับ capacitor แปดลูกพัดลมระบายอากาศนะครับสี่ตัวเหมือนเดิมท่อยาวๆซ้ายขวาแบบนี้นะฮะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สามสิบสองตัวนะครับไบโพล่าตัวนี้หายากมากนะครับตัวนี้ หมื่นสามพัน บาทนะครับเก็บปลายทางได้เลยนะครับแต่ว่าต้องมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับใครเก็บปลายทางนะครับ รุ่นใหญ่ขึ้นไปต้องมีการมัดจำนะฮะในการเก็บปลายทางเพราะว่ารุ่นใหญ่นะเป็นของหนักแล้วก็ค่าขนส่งก็ค่อนข้างจะสูงนะครับผมก็ต้องมีการมัดจำกันนะครับในรุ่นใหญ่นะครับกติกาของร้านนะครับก็รุ่น สองพัน นะครับ หมื่นสามพัน นะครับรุ่น สองพันสี่ หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็รุ่น สามพัน นะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับแต่ละรุ่นก็คือต้องมัดจำแล้วก็จะมีรุ่น สี่พัน นะครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่น สี่พัน นะ หมื่นเก้าพันห้าร้อย ใครไปดูคลิปเก่านะครับจะมีรุ่น สี่พัน ให้ดูนะครับผมก็ สองพัน เนี่ยครับ หมื่นสามพัน นะครับสิบแปดนิ้วนะครับข้างละสองใบนะฮะ แล้วก็ สองพันสี่ร้อย นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองเหมือนกันนะครับโครงหล่อนะครับได้เลยสบายๆส่วน สามพัน นี่ข้างละสามได้เลยนะครับผมก็ราคา สองพัน นะฮะอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเก็บปลายทางมัดจำ หนึ่งพัน อีก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับไปจ่ายตอนของถึงนะครับอันนี้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับถ้าใครโอนหมดลดห้าร้อยบาทสำหรับรุ่นใหญ่นะครับใครโอนหมดจาก หนึ่งหมื่นสามพัน ก็เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ รับหน้าร้านก็ราคาเดียวกับโอนนะครับขนส่งธรรมดาแพ็คอย่างดีนะครับผมส่วน สองพันสี่ร้อย นะ สองพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมัดจำ หนึ่งพัน ก็เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไปเก็บปลายทางได้เลยนะครับหรือใครจะโอนทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผม สามพัน ก็เหมือนกันครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มัดจำ หนึ่งพัน บาทเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับตอนเก็บปลายทางนะครับใครฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจก็โทรเข้ามาสอบถามเรานะครับนี่รายละเอียดของเรานะครับรุ่นตั้งแต่ สองพัน ขึ้นมาเราจะทำเป็นหม้อแปลงสองลูกให้นะครับ สี่พัน ก็สองลูกก็จะใหญ่กว่าเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นเล็กนะครับเราทำหม้อแปลงนะครับธรรมดามาแล้วพอมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เราใส่ซีคอนะครับแล้วก็ สองพัน ขึ้นไปเราก็ใส่หม้อแปลงสองลูกนะครับก็รับประกันดูแลตลอดชีพนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็แกะกล่องมารีวิวก็เดี๋ยวจัดส่งให้อีกหลายๆท่านนะครับก็สำหรับหน้า เค เอ็กซ์ นะครับเทาดำของเรานั่นเองนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์แล้วก็พิมพ์ข้อความมาสอบถามทางไลน์นะครับไม่สามารถโทรทางไลน์ได้นะครับแล้วก็เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทางทั้งทางได้เลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับไม่มีคลิปเสียงเอ่อไม่มีคลิปการเปิดเพลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับงานเราก็จะเยอะชิ้นหนึ่งนะตอนนี้ประกอบตู้กระแทกข้างประกอบอะไรต่ออะไรนะครับทำกันไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียวไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับอยากได้ตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ